ตอนนี้ คณะท่องเที่ยวนะครับเที่ยวเปรียบชาวบ้านเขานะครับ ไม่ยอมเดินนะครับ
เก็บกุญแจเหรอ
โอ้ เป็นนักท่องเที่ยวที่เอาเปรียบชาวบ้านเขานะครับ ไอ้พวกเอาเปรียบชาวบ้านเขาครับ
นี่เป็นของเล่นนี่จะตายไม่รู้
เขาเรียกพวกนี้พวกเอาเปรียบชาวบ้านเขาใช่ไหมครับ
ถูกต้อง
อย่างนี้ไม่น่าคบใช่ไหมครับ
ใช่
ไม่น่าคบจริงๆคิดได้ไงอ่ะ ชาวบ้านเขาเดิน พวกขึ้นรถเฉยเลย เฮ้ยหอบ